เฮ้ย เดี๋ยวนี้คอลเซ็นเตอร์เยอะจัง ต้องโทรไปเตือนคุณป้าแล้ว
อุ๊ยหลานโทรมา
สวัสดีค่ะคุณป้า ทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีจ้ะหลาน นั่งคิดถึงหลานอยู่ไงจ๊ะ
สบายดีไหมคะ
สบายดีจ้า
หนูจะโทรมาบอกว่าช่วงนี้คุณป้าต้องระวังคอลเซ็นเตอร์ด้วยนะคะ เพราะว่าระบาดหนักมาก แล้วก็อย่าเชื่อใจใคร แล้วก็ใช้โซเชียลให้เป็นนะคะ อย่ากดอะไรมั่วซั่วนะคะ
จ้ะหลานป้าจะระมัดระวังตัวจ้า
โอเคค่ะ งั้นหนูไปเรียนก่อนนะคะ
ตั้งใจเรียนนะ บ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย
เฮ้ยมึงเหยื่อมันกินเบ็ดอีกแล้วเหรอ
เออแม่งรู้มาก
เดี๋ยวกูทำให้ดูว่ามืออาชีพอ่ะเขาทำยังไง
โอเค งั้นอ้วมขอพักก่อนนะ ขอให้โชคดีแล้วกัน
อุ๊ย ใครโทรมา สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ คุณอมรไหมคะ
ใช่ แล้วโทรหาใครอ่ะ
ดิฉันโสธนานมรรัตน์ติดต่อมาจากทีอาร์ทีเอ็มเพื่อแจ้งรางวัลใหญ่ให้แก่ผู้โชคดีค่ะ
ฮะ อะไรนะ
คุณได้ลงทะเบียนเข้าร่วมสนุกอะไรไหมคะ
ป้าลงไว้เยอะเลย แล้วได้รางวัลอะไรเหรอจ๊ะ
คุณก็จะได้รับ รางวัลเป็นเงิน100,000 บาทเลยนะคะ
ฮะ อะไรนะ100,000 บาท
ใช่ค่ะ คุณป้าจะรับไหมคะ
โอ้รับจ้ะรับจ้ะ
คุณป้าช่วยโหลดแอปนี้เดี๋ยวหนูจะส่งลิงก์ไปให้
ทำแล้วจ้ะ แล้วทำยังไงต่อจ๊ะ
กดเข้าลิงก์ได้ใส่เลขบัตรประชาชนผูกกับธนาคารภายใน2-3 วันทำการเงินจะเข้าระบบค่ะ
ทำแล้วจ้ะลูก ป้ารอรับเงินเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ รอรับเงินสวยๆรวยๆได้เลยค่ะ
อืม จ้ะจ้ะจ้ะ เฮ้ยเรานี่มันดวงดีจริงๆเลย
เฮ้ย เจ๋งว่ะ
เฮ้ย ไงมึงเป็นไงบ้าง
นี่ไง เชื่อยังว่ามืออาชีพเขาทำยังไง
เจ๋งเลย วันนี้ต้องได้กินชาบูแล้วล่ะ
โอเค ไป
ใครโทรมา
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
คุณน้ำตาลไหมคะ
แล้วคุณโทรหาใครล่ะคะ
ฉันดาเนียเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยค่ะ พอดีคุณลูกค้ามียอดค้างจากบัตรเครดิตที่ลงท้ายด้วยหมายเลข 438 จำนวน 60,000 บาทค่ะ
ว่าไงนะคะ มียอดค้างชำระ
ใช่ค่ะ
60,000 บาทเลยเหรอคะ
ตรวจสอบแล้วถูกรูดซื้อกระเป๋าจากช็อปชาแนลเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม เป็นยอดของเดือนเก่าอะค่ะ
เดี๋ยวนะคะ สักครู่ค่ะ นี่แก เอาบัตรของฉันไปรุ่นให้เมียน้อยใช่ไหม แกยอมรับมาซะดีๆเลยนะ
อะไรวะ
ก็บัตรน้ำเนียนอยู่กับแกอะ
ฮะ
มันนี่มันนี่
อ่า
แกจะยอมรับซะดีๆไหม
เจ็บเจ็บ
แกเอาบัตรนั้นไปให้ใคร
ผมไม่รู้เรื่องนะใครบอกคุณอ่ะ
ก็ธนาคารโทรมานะสิ แน่ใจนะคะ
ใช่ค่ะ ยืนยันนะคะว่าเป็นของคุณณตาจริงๆค่ะ
นี่แก แกยังไม่เลิกกับมันใช่ไหม
ไม่ใช่นะนัตตาฟังกันก่อนสิ
ขอเวลาสักครู่นะคะคุณดาเนีย
ใครวะ เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณณตาคะมาคุยเรื่องค่าชำระก่อนค่ะ ฮัลโหลค่ะ คุณณตาคะ
สารภาพมาดีๆ ไม่งั้นแกโดนแน่
ก็บอกว่าไม่ใช่ไง ไปฟังมาจากไหน
ธนาคารเขาโทรมาเนี่ย ใครโทรมาเมียน้อยแกใช่ไหม
นี่มันเบอร์ธนาคาร
<laughs> นั่นไงเขาโทรมาบอกแกแน่เลยว่าแกเอาบัตรของฉันมาใช้
นี่มันเบอร์เดียวกันใช่ไหม
ใช่
เห็นหรือเปล่า เบอร์มันก็บอกอยู่ว่าเป็นมิจฉาชีพ
เอาเหรอ แต่เมื่อกี้เขาก็บอกอยู่นะว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารอะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันร้อยตำรวจโทดาเนียซิก้า มาจากสนวจก
อ่ะ พิสูจน์ดู ฮัลโหล ครับ สวัสดีครับ
ขอสายคุณฟาราหน่อยค่ะ
ว่าไงครับ คุณตำรวจ โทรมาทำไมเหรอครับ
มันรู้ชื่อแกได้ไงอะ
ตรวจสอบแล้วคุณฟารานผิดกฎหมาย รบกวนให้การกับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
จะมาแอบอ้างว่าเป็นคุณตำรวจไม่ได้นะครับ ระวังจะถูกจับเอา
ถูกจับอะไรคะ ฉันนี่แหละเป็นตำรวจตัวจริงและคุณล่ะเป็นใคร
พี่ดูชื่อไม่ดูยศเลยเหรอครับ ผมพันตำรวจเอกฟารานสุดหล่อไงครับ โทรมาก็ดีเลย กำลังหาตัวพอดีเลย ไอ้แก๊งมิจฉาชีพ
มันจะจับเราไหมเนี่ย
อู้รีบวางไปเลยอ่ะ
แผนคุณนี่มันสูงจริงๆ แต่เรายังไม่ได้ด่ามันเลยอ่ะ
แล้วอย่างเงี้ยผมจะถูกจับข้อหาแอบอ้างว่าเป็นตำรวจไหมเนี่ย
มิจฉาชีพคงไม่กล้าโทรไปบอกตำรวจหรอก
เดี๋ยวนะนาตา ที่เข้าใจผมผิดอ่ะ ขอโทษผมหรือยัง
เอ่อ อุ๊ย มีคนโทรมาแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวนะ ไปไหนก่อนนาตานาตา
มีคนโทรมา
ดีนะที่แก๊งมิจฉาชีพโทรหาฉันอีกรอบอ่ะ ไม่งั้นฉันซวยอีกแน่เลย
เฮ้ย มีคนถูกหลอกอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะจริงๆ แบบนี้ต้องแชร์ให้คนรับรู้ทั่วโลกแล้วแหละ
เออคุณหยุดก่อนนะครับ อันนี้คุณใช่ไหมครับ
ไม่ใช่นะคะ
อ้าวแต่นี่คือชื่อคุณใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ฉันไม่ใช่ชื่อนี้ค่ะ
อ้าวถ้างั้น อันนี้ถ้าเป็นชื่อคุณใบหน้าคุณอย่างนี้ ถ้าคุณบริสุทธิ์จริงคุยกับผมหน่อยที่สน
ได้ค่ะ ฉันบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วค่ะ
ขออนุญาตนะครับ อันนี้คุณใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
แต่นี่คือใบหน้าคุณใช่ไหมและชื่ออ่านถูกอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ตัวค่ะไม่ถูกค่ะ
ถ้างั้นถ้าคุณบริสุทธิ์จริงมากับผมหน่อย
ไม่ค่ะ
อ้าว มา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 คุณอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไป
ผลกระทบนะคะ 1. อย่ากดลิงก์มั่วซั่ว 2. สูญเสียเงิน 3. ส่งผลกระทบต่อจิตใจค่ะ
ในส่วนของวิธีการรับมือนะคะ 1. ตั้งสติใจเย็นและควรระมัดระวัง 2. สังเกตเบอร์โทรศัพท์ก่อนรับสายทุกครั้ง 3. เก็บข้อมูลไว้เป็นหลักฐานเพื่อแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจ ธนาคาร ค่ายมือถือ 4. เตือนภัยคนใกล้ชิดที่มีแนวโน้มจะถูกหลอกมากที่สุดค่ะ
วิธีการรับมือที่สำคัญที่สุดในยุคนี้นะคะก็คือแอป WeCall แบบนี้เลยค่ะ